สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Kratip ข้าวเหนียวนะคะ คือวันนี้นะคะ หนูจะมาแนะนำกำไลค่ะทุกคน ซึ่งหนูขายกำไลเองนะ ใครจะมาเอาเนี่ยเอาได้เลยนะคะทุกคนเห็นไหม มีแต่อันน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย หนูก็ใส่นะคะ ซึ่งวิธีการทำของหนูก็จะใช้ลูกปัดนะทุกคน แล้วก็มันจะมีด้ายแบบนี้นะคะ ก็
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
จะมีกรรไกร ก็คือจะไม่บอกเคล็ดลับนะคะ แต่ว่าพวกลูกปัดอย่างนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช้อปปิ้งนะคะ คือติ๊บนะคะ สั่งที่ช้อปปิ้งนะคะ 2 ชุดทุกคน ประมาณ 300 บาทนะคะ ก็อันนี้นะคะติ๊บจะมาแนะนำอันแรกจะเป็นอันนี้ นี่เห็นไหมน้องชูให้ดูเลยน้องหนูเอง น้องชีต้า อันนี้อันที่ 1 นะคะ ต่อไปอันที่ 2ต่อไปอันที่ 3นี่จะมาเป็นแนวแบบ candy น่ารักน่ารัก ต่อไปอันนี้จะอันที่ 4 นะคะ เดี๋ยวอันนี้อาจจะเล็กนิดหน่อยถ้าใครจะใส่ทุกคนต้องเอาเป็นคนที่แบบว่าแขนเล็กเท่านั้นนะคะ อันนี้ไปหรือยังทุกคนไม่รู้อ่ะ อันที่ 5ใช่ไหม อันนี้อาจจะ 5 ก็ได้อะ 6ทุกคนสวยไหมอ่ะอันที่ 7 ตอนนี้จะใหญ่นิดนึงคน อ่ะอันที่ 8 เป็นสายรุ้งน่ารักมากๆอ่ะอันที่ 9อันนี้สวย อันที่ 9 นะคะ ใครชอบนี่สวยมาก เจ้าหญิง อ่ะอันที่ 10 ทุกคนเป็นไง อันนี้แบบเรียบๆง่ายๆนะ อันที่ 11 ค่ะ สวยปะก็จะจบกันเพียงแค่ 11 อันเท่านั้นนะคะ ใครจะมาเนี่ยสั่งซื้อได้ที่เขาฝานะคะ ทุกคนลองค้นหา Google นะคะ ใครไม่รู้จักเขาฝาค้นหาใน Google นะคะ แล้วมันจะมีสมมตินี้คือป้ายเขาฝาตั้งอยู่ใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนนะคะหันด้านขวา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะเจอร้านสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นประตูรั้วแบบนู้นนะคะ ให้เข้ามาเลยก็คือบ้านติ๊บเอง แล้วก็สมมติถ้าสินค้าสมมติตอนนี้คนมันหมดแล้วหมดเลยนะ มาสั่งติ๊บได้แต่ว่าบางครั้งนะคะ ถ้ามาสั่งติ๊บไม่รู้จักเนี่ยตาติ๊บอาจจะถามว่าเอ้ยนี่ใคร ก็ช่วยบอกด้วยนะคะว่าเป็นคนที่ดูช่องติ๊บนะคะ เขาจะได้แบบโอเค ไม่ได้แบบคิดว่าใครที่ไหนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะ และอย่าลืมกดติดตาม ใช่ไหม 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 ใช่ <laughs> บ๊ายบาย